นายมงคลวิทย์ ธนัทแก่นจันทร์ ประธานแปลงใหญ่ส้มโอดอนแฝก ตำบลดอนแฝก อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เปิดเผยว่าการรวมกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ดอนแฝก ดำเนินการเข้าร่วมเป็นสมาชิกแปลงใหญ่มาแล้ว สี่ ปี มีสมาชิก สามสิบเจ็ด ราย ซึ่งผลผลิตแต่ละปีเป็นที่น่าพึงพอใจ มีการจำหน่ายตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศฮ่องกงและจีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และจำหน่ายภายในประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มช่องทางการตลาดด้วยการจำหน่ายทางออนไลน์ เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดี จุดเด่นของส้มโอดอนแฝกคือรสชาติและมาตรฐานที่มีคุณภาพ ทั้งยังมีหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ทองดี สายพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง และได้มีการทดลองนำสายพันธุ์ทับทิมสยามมาปลูกในพื้นที่ พบว่าผลผลิตมีรสดีทั้งนี้สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่สองจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยสำนักงานเกษตรจังหวัดนครปฐม และสำนักงานเกษตรอำเภอนครชัยศรี ได้เข้ามาให้ความรู้และช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องต่างๆ ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้จากการขายส้มโอได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้านนายสุรพงษ์บุญยง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ สำนักงานเกษตรอำเภอนครชัยศรียังเปิดเผยอีกว่า เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ส้มโอแปลงใหญ่นครชัยศรีในช่วงแรกมีปัญหาในเรื่องของการขายผลผลิตไม่ได้ จึงได้มีการรวมกลุ่มกันทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็งมากขึ้น และได้เข้ามาส่งเสริมเกษตรกรในหลายเรื่อง ทั้งเรื่องของการลดต้นทุน ส่งเสริมให้ผลผลิตมีคุณภาพ นอกจากมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ เป็นที่ต้องการของตลาดแล้ว ยังเน้นให้ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งปัจจุบันสมาชิกได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี แล้ว สามสิบ ราย วางแผนการตลาดบริหารจัดการกลุ่มรวมถึงการปรับปรุงในเรื่องต่างๆ นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่า เกษตรกรส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือ มีความตั้งใจในการอบรม และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการทำการเกษตรได้เป็นอย่างดี
จุดเด่นก็คือรสชาติ แล้วก็ ของคือให้มาตรฐานของกลุ่มของผมเนี่ย ต่อไปในทางแนวเดียวกัน คือ ขึ้นน้ำพร้อมกันอะไรเงี้ยแล้วก็ รสชาติต้องมาก่อนเลย ถ้าไม่แก่ก็จะไม่ตัดออกมาขายมีทองดีที่ส่งนอกแล้วก็มีขาวน้ำผึ้ง ทับทิมสามสายพันธุ์ครับส่งเสริมการเกษตรเข้ามาส่งเสริมเนี่ยก็มีการให้ความรู้เกี่ยวในด้านโรคเรื่องแมลงมีการอบรม ว่าเราจะต้องการอบรมเกี่ยวกับเรื่องอะไรโรคพืชเกี่ยวกับดินแล้วก็มีปัญหาอะไรก็ รวมๆกันแล้วก็ถามเข้าไปเสนอเข้าไปขอเขาก็มาจัดอบรมให้ที่ที่ศูนย์เนี่ย เพื่อให้ได้ความรู้ ทุกทุกคน
ส่วนใหญ่ที่เราเข้ามากันเราจะเน้นในเรื่องของการลดต้นทุนนะในเรื่องนโยบายแปลงใหญ่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพ ในเรื่องของการตลาด ในเรื่องของ แพคเกจจิ้งในเรื่องของการ บรรจุหีบห่อนะครับ ตรงนี้ทั้งทั้งห้าหลักของนโยบายของแปลงใหญ่เราเข้ามาสนับสนุนของของกลุ่ม พร้อมทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มครับผมเกษตรกรก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะมีการมีความตั้งใจแล้วก็จากการได้เข้ามาหาเรามาอบรมกับเราเนี่ยก็สามารถนำความรู้เนี่ยไปปฏิบัติในไร่นาของตัวเองได้เป็นอย่างดีครับผม